บ้านเนี่ก่อนบ้านเนี่ยบ้านขี้เล็กบ้านขี้เล็กเนาะน้องแก่นน้องแก่นมาแต่ไสนี่มาแต่เกลียวเขาแล้วเราบ่ยังอยู่ได้หลายแล้วอันฮู้จักกับคนดอนบ่มาเอาผัวอยู่นี่เออผู้นะคนขาวๆเลยดื่มด้เออคนบ้านซ่องเลยเนาะบ้านซ่องบ่บรรทซองเออฮักโป๊โปกโปกลื่นนี่นี่อาหารแรงเพคนนี้ หอยจุบบ้านนึ่กินแบบอาหารบ้านเนาะเออเอออาหารบ้านเท่าทำบุษมย์ไหมงูวนเท่าอันนี้นี่งูอ้วนเท่าแบบกินแบบมันเบิรอายุนะอันนั้นทำบุษมย์เดียวบ่าวตึกคำจะพาทำบุษมย์หนีเลาะเบิ่งภาพวิถีชีวิตแล้วก็ไปถามหาคนดอนที่มาเอาผัวอยู่นี่เนาะคือว่าได้ข่าวว่าเพิ่นมาแต่งงานดิ่นี่เนาะ กได้ล uh ูกแหละเดี๋ยวเขาจะไปถามสอบถามบึ่งเนาะบายดีผิงไฟบ่าหนิผิงไฟเนาะยามหนาวเลยด้เนาะเออเสียเงินเจ้านี่เออหลังนี้อยู่จะคนนี่สามสามคนมีผู้ใดแน่พ่อแม่พ่อกับหลานแม่เราเสียแล้วโอ้ ยังจะยังจะสามคนอ่ะเป็นได้ให้นาแถวแล้วเราบอกได้จักเป่าไปดิบุรีเฮตน้าได้บุรีเฮตซัมบ่บุมีหน้าว่ะส่วนัในได้แต่ว่าจำเขาใครกับเจ้าเฮ็ดเออถามเนี่ยอันคนดอนอยู่ใสเงอนคนดอนที่มาแต่งงานอยู่บ้านเฮานี่ยคนดอนเป็นเร โอ้ย oh, ห,หลังทั้งใหญ่ๆพุน่นเนาะ,ะ oh, อ๋อนะครับ่านผู้ชมเดี๋ยวบอเต็งคำจะอันขึ้นไปหาคนดอนจังหน่อยนึงก่อนไปเบิ่งว่าเอ่อเพิ่นมาแต่งงานเด้อพี่ชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นเป็นจังได๋และลูกเพิ่นที่ได้ได้คนนึงเนาะลูกเพิ่นเนาะนะลูกเพิ่นจะเป็นไปได้เดี๋ยวบอเต็งคำจะพาท่านผู้ชมไปเบิง่งขอบใจได้เด้อขอบใจหลายๆ แบบบูหานครับผู้ชมบ่ได้เลี้ยงเนาะอยู่พี่น้องมีแต่ใส่ตามธรรมชาติเลย Hoa cá anh đang dương dù đại ninh nọ. Hoa khắc nát ninh đập xong. Hoa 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 hết hoa ăn kín hoa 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 này nè hoa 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 sáng hoa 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 เว้าว er> ่าภาษาแนวใดมักกองบ่แม่นเออกินข้าวในวัดแนวใดก็ฮะจะว่าเออจะว่าก็เอาบ้องแม่นเออแม่นเวถึกเนาะอาบ้องเนาะไมท่านผู้ชมโอ้พุ่นน่ะเพิ่นจิ้มจิ้มมเพ็ดอยู่อ่ะเดี๋ยวเฮาบ่รบกวนเพิ่นละเพิ่นกําลังจิ้มมเพ็ดอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งคนดอนก่อนไปติดตามมึงชีวิตเพิ่นว่า เพื่อนจะเป็นอะไรยุยุยยุไก่ทั่วหมดนี่เพื่อนคนดอนนี่คนดอนเหรอเพื่อนมาแต่งงานดิพีเห็นไหมโอ้ยจูบไม่ใครเลยเราติดตามเพื่อนก่อนนะพอกันจะกรอกทีวีคือเก่าอ่ะก็คิดหลายมากเอาเอามาออกน้ำกันมาออกน้ำกันซะถ้าลำพวงเขาเราเป็นคนตลกโอ้ยเหล่านั้นแหละนะมันกเพ็ขึ้นทงเออใครแน่ใครแน่ไปเบิ้งเลยเสพอาคนนี้ต้มมีกินแต่ละมื้อนี่ โอ้ยมีราคาแพงเลยส่วนนี้เลยมีไหมเออสองทองนี้ห้าพันไหมปลาอาหารเพิ่นทำผู้ชมอาหารบักซึบแซ่บหนึ่งโอ้โหนี่เอาเบื้องลูกเอาเบ็ดเบ้าเท้าให้เบื้องนูกจังหาะหนึ่งมึงปลาเข้าหั่นเบิด์ตเอ๊เฮ็ดจังไหนวะจกเลยสำนักกระเพาะกินได้อยู่โอ้เี่ยวเจ้ากันไหมเจ้าเจ้าเจ้าบักซึบแซ่บหนึ่งนี่จะตายเห้ยนี่สื ซื้อยังก่อนถามซื้อกันแม่ค่อยวะเออเอาเบอร์เบอร์นั่นแหละเอาเบอร์โอเคเอาอยาให้เพิ่นกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งจาบ้านนกินแบบอาหารบ้านๆเนาะเออเอออาหารบ้านเฮาท่านผู้ชมเลยงัวเท้าอันนี้เนี่งัวเท้าแบบมันแบบมันเบิดอายุนะอือๆโอ้ยกินแรงกินแรงโยบดคกน้ําลายนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศการกินการยู่ของเพื่อนนี่เห็นบหมกินยู่ซ่านเลยเนาะมันเพราะกระติกกินแบบนี้แบบมันยังข้านมืดแหละพวกติ๋วกินแบบนี้นะเอามากินอยู่แจ้งนี่มันบ่แมนกินพร้อมแสงผนเราอันนี้ฮะมันอากาศดีนะโอเคโอเคเอาเข้าใจหลายๆเด้อเอาสำนึกก่อนเด้อเดี๋ยวมาเบื้องทางนี้ก่อนสบายดี สบายดีจ um ิ๊บวอวดสุข huh. ุมสุขคนป้าขออนุญาตขึ้นเบื้องเลยนะขออนุญาตขึ้นเบื้องแน่ขออนุญาตขึ้นเบื้องแน่วกงหอยฮะน่ะขึ้นได้จิ๊บวอหนิเออขออนุญาตเด้อโอ้ยธรรมบุตรสมัยขออนุญาตเพื่อนละขอขึ้นมาเบื้องของยุคของกินเพิ่งน่อยนึงนี่ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นซ่านนี่เนาะบ้านเขาเอิญว่าไม้ภาคเนาะแม่นบ่อเนไม้ภาคนี่เนาะซึ่งว่าเฮาจะเฮ็ดจากไม้ไผ่บ้านนี่เนาะเออโอ้ครอบครัวใหญ่สมควรนี่เนาะพอ่อเนาะอยู่จากคนนี่ฮ่ะส,สิบคนป้าสิบคนนะผู้ชมเบิบ่งเบืงบ้งเบิ่งเบื้งสิบคนนี่นะเฮือนพ่นน,นี่สิบคนผู้ใดนี่เฮ็ดเพียงกินมันนี่ฮะ หอยกรอกแรกๆนี่ละหอยกกกเฮาบ่แกงแล้วบ่ยังเจ้าเคยกินต้มม่วนฮะเคยกินต้มม่วนวแกงหอยนั่นนะหอยขมนี่บ่หอยจุบนี่ล่ะวะเออเคยกินอยู่เคยกินอยู่โอ้อันนี้แซ่บนี่กึตัวมากก็แซ่บอยู่ไดสบายดีอันนั้นแม่นไผน่ะน้องยนี่โอ้แต่งงานแล้วบ่ ยังสดอยู่โอ้มาลมในกองไอ้เนี่ยไว้มาถามมึงนู้นมาแต่นาหาไหนมาพี่าพี่ไอ้จะถามนี่มาพี่มาเข้ากองน้ำไอ้คนไหนหนึ่งเออน้องสาวซื้อยังเกาะแกนแกนบ้านยังเกาะบ้านเนี่ยบ้านขี้เล็กบ้านขี้เล็กเนาะน้องแก่นน้องแก่นมาแต่ไซนี่มาแต่เกี่ยวเขาแล้วเราบอกยังอยู่ได้หลายแล้ว เออเอายเอ๋าบ่มตื่นข้าก็อายคือกันไอ๋าไอายอ๋าหนักขึ้นจ้ะเจ้าไทยฮูบเจ้าก็ไทยฮุบวะเคยเคยเบิ่งบ่ YouTube YouTube เตียงคำหน้าไกยเคยได้ยินดิบ่เด้อบ่เคยต้องหูด้วยมันอีเด้อเตียงคำหน้ากายเด้อเอาขอบใจน้องแก่นโอ้ยเดี๋ยวน้องแก่นพาเราบ้านคือสิคักเนาะมือนี้ โชคดีอีกมือหนึ่งเนาะซึ่งบ่าวเตียงคำจะได้มีนางเอกซ่องนำพาไปเที่ยวซื้อว่าน้องแก่นเนาะน้องแก่นเพิ่นยังอายอยู่แต่ว่ากระสิบังคับไปบางครับเข้ากองน้ำท่บบทานผู้ชมเลยให้ทุกท่านได้เบิ้องบรรยากาศบ้านเฮือนของเพื่อยู่ที่บ้านขี้เล็ก่านผู้ชมบ้านขี้เล็กเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งว่าวิถีชีวิตคนดอนจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปเบิ่งน้องแก่นเนาะน้องแก่นเนาะไปเนาะตกลงเลยเนาะว่าพายไปเนาะไป bạn thang đẩy, lông thang đẩy. ô nhưng bố hoài bước hoài đi, bước kẹo hoài con, bước kẹo hoài con tham ô sung, bước kẹo hoài con, kẹo hoài cháu này nè. đấy, hai húc cái đấy, cháu chạy bỏ. ô. vậy, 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 ยังเต้ม่ช่อยู่ได้ยังเห็นอะไรบิกพาเข้าไปเบิ้งก้อนโอ้ยเฮิรนคัวเพื่อนนี่ท่านผู้ชมเอ้ยน้องแกน่นโอ้อันนี้ไม่หยางอันนี้อู้แมนอู้หลานน้องวะอ๋อไซหอยฮะโอ้อันนี้นนออยันนงพวกนัน้นได้แก่งท่านผู้ชมนี่อาหารแรงเพื่นนี่หอยจุบเอหอยจุบนี่แหละอาหารแรงเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งคนดอนกันวันน,นี้ท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวติดตามเบิ้งด้วกันปะน้องแก่นวันนี้ ย่างเลาะบ้านเจ้าเจ้าเป็นนางเอกสองอายเหมือนนี่เดี๋ยวเขาจะไปเฮือนอ่าคนดอนก้อนท่านผู้ชมผู้สาวลายบ่บ้านเจ้าฮะบด้ลายบ่วลายมีแต่เจ้าผู้เดียวนี้เออเอาบ่วลายเนาะน้องแก่นยังเฮียนเดี๋ยววันอะไรอะไรเศร้าละออกห้องได้ละออกห้าออกตปวห้า ก็คือออกสินะห้องเฮียนไก่วะแน่นอ่านี่ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวอันบอสเตียงกับน้องแก้วจะไปเบื้องคนดอนก่อนอยากบอสเตียงข้ามอยากเห็นลูกเพื่อนไหนนะที่ว่าอ่าเพื่อนมาเอาเอาผัวเนาะเอาผัวแล้วอะไรบอสเตียงข้ามอยากเห็นว่าลูกเพื่อนเปลี่ยนอะไรเนาะยวเขาจะไปเบื้องน้ากันติดตามเบื้องน้ากันเนาะอ่าน,นะท่านผู้ชม ตอนนี้เบ้าเตียงคำได้มาฮอดเฮือนคนดอนแล้วเนาะเชื่อว่าเพื่อนมาเอาผัวหรือว่ามาแต่งงานยู่พีเนาะเดี๋ยวเบ้าเตียงคำจะเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อนน้อยหนึ่งเนาะสบายดีน้องเออนี่ท่านผู้ชมเพื่อนนี่แหละเป็นเป็นเอื้อของอผู้ที่ยู่บ้านซอกนะที่เบ้าเตียงคำได้ไปถ่ายคลิปในเมื่อก่อนนะแม่นบหน้องนี่แหลนะเนาะน้องละซื่ออย่างก็ นังส <ítulo> ีอ๋อเพิ่นมาแต่งงานดิพี่ได้ลูกแล้วแม่นบ่ได้แล้วผู้หญิงผู้ชายน่ะได้ผู้ชายใส่ลูกพิ่นนี่เออมันนอนับอยู่อ๋นี่เพิ่นกําลังเกือบเป็ดเพิ่นเนาะเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ฮะมีมีหยังกินมื้อนี้เปานิเปานิซื้อเอาบ่ซื้อ ขึ้นไปเบื้องลูกน้องได้ปะแม่ไพ้ยูเทิงอีแม่อ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปเบื้องลูกเคนผู้ผู้หญิงเนาะผู้ชายเนาะอ่ไปเบื้องลูกชายเพคนกันจังหน่อยนึงท่านผู้ชมขึ้นมาขึ้นมาทางเงินหมดเฮ้ยอย่หายเดี๋ยวนี้เฮะอย่าหายเด้อเด้ออย่าหายเด้อเด้อเด้อจอเด้อเด้อจออย่าหายเด้อเด้อจอโอ้พี่เงอนครัวเงินโอ้สบายดีแม่ อยู่ดีไม่แห้งอยู่เนาะแม่เนาะแล้วให้แล้วหน้านะฮะยังยังท่งนึงยังท่งนึ่งนาจากทุ่งสองท่งหาแล้วท่งตัวนี้ท่งบ้านอลไรแล้วแล้วได้จากะเป๋าท่งบ้านค่ะยังทำปั้นเออเอามากรองไว้แล้วอ๋อไอแม่กินข้าวไปกับแยงมันเลยแรงนี่กินมักปีใช่แกงใช่ปลาแกงปลาใช่กับมักปี <ừ. S 1> ่าได้หลานแล้วเนาะเฟินอะไรอันตอนไปไปคลอ,อนลูกไผ่นี่อีแม่ก็ไปเอ่ะหมดไปบ่ได้ไปซ้ำเออโภไปเออม,มีแต่โภไปเนาะเดี๋ยวเอาสิเบิง่งลูกชายเพิ่นก่อนนะผู้ชมนี่กำลังนอนอู้เลยท่านผู้ชมเไยนี่เนาะลูกชายเพิน่นโอ้ เพิ่นกะผิวพินเพิ่นกะธรรมดาเนะโบขาวคือแม่เนะเ <c oughs> ออนี่ลูกชายเพิ่นนี <c oughs> ่แหละยันมาตื้นห่เลยงเหมือนแม่คอยขาวออันนี้อันนี้คือลูกชายเพิ่นทนผู้สมอ้อนี่นี่แม่แม่และขาวขาวแม่ขาวหมดเลยเ <c oughs> นาะ <c oughs> เป็นมาตะเกิดพูน่ะเนาะผมกะขาวเม้อุูน่ะทับทุสม <c oughs> อือนี <c oughs> ่ลูกชายเพิ่นกะปกติได้พ่อผู้ชาย <c oughs> โอ้ปิดตาเพงขณะทำบุษมอ้าวหญ่สูงเด้อลูกเด้อทำบุษมก็ได้เห็นได้เห็นลูกชายเพื่อเนเนาะคนดอนเพป็นมาเอามาแต่งงานเดียพี่กะถือว่าได้ลูกได้เต้าเป็นที่ิมหอยเนาะกะ็ดังที่ทำบุษมเห็นเดี๋ยวบอเต็มคำจะพาทำบุษมไปเบื้องบุมเฮือนอื่นอีกก่อนเนาะทำบุษมเนาะจะใช้ของกินเจ้าฮะไสไปไปไข่ให้เพิ่งไหมเอ้าก้อนก้อนสิไปเอาเพิ่งของกินเพิ่งก้อน เอาบ้างเขากินเพันกันบ้างเขากินเพอนกันชีได้อันนี้ขอกินอันนี้นี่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 โอ้นี่แกงปลาใส่มะกปีหรือว่าแกงมะกปีใส่ปลาวะกินจะคนกับแหมสองคนสามคนสองสามคนนะเอออ่ะขับเจอขับเจอหลายๆโอ้พี่ก่อนสิไปท่านผู้ชมเหามาเบิ่งเฮือนครัวเพื่อนอันนี้เพื่อนเอิ้นหิ้งขาเนาะเพื่อนจะยางแนวพันอะไรเนี่ยนะท่านผู้ชม เป็นยางแนวพันไวเออเป็นหววเป็นกระยังในเครื่องไซด์ของซอยเพื่อนพินสารแล้วเพื่อนก็เอามายางคอนไฟในนี่ไว้มาสีโทนหมดจะบุก,กินอืออันนี้กระดาษผ้าอันนี้คล้องนี่นเนาะนี่ยอันนี้คล้องทนผู้สมอันนี้กระดาษผ้านี่ยอันนี้เพื่อนเอิญหลักกระยังนะเนาะเพื่อนเอิญหลักกระยังนี่ขายบ่หรือว่าเอาไว้ไซด์นี่ขายโ้ขายน้ำนวยเท่าไรนี่แม่นวยห้าสิบพัน ร้อยบาททำบุษมห้าสิบพันกีบเบิ้งเครื่องหายู่หากินไม่เคาะไม่คานเต็มพี่นไหมปุ่นเห็ดไวน้นี่อ่ะเดี๋ยวไปเลาะบาสเพื่อก่อนท่านผู้ชมค่ำละเดี๋ยวไปเลาะเบิเ้งอีกก่อนไปทางไหนทางไหนเน่เฮือนยังเป็นแบบนี้ยังหลายอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปเลาะมบื้องกันอู้พี่ปุ่นกำลังเห็ดอยังไงนี้เกลือเ็ดเข้าเบิ้งได้บ่นี่เอานำ้านำนำ้นำน้ำน้ำน้ำพืนไปท่านผู้ชมมืดละทำบุษมเลย อ๋อเพื่นน่ะเป็ดเพื่ oh, อนน่ะโอ้คอกมันยู่งผีเนาะเติโอ้พื่นน่ะ oh, เป็ดเพื่อนท่านผู้ชมนี่มือตึ๊บเลยเอ้ามุ่นไปนี่ตัวเป็ดนี่ทา่านผู้ชมนี่เพื่อนกำลังเกือบเป็ดเกือบไก่เพื่อ, ết, อน oh, มือตึ๊บตื่นเลยมือก็ยังให้ทา่านผู้ชม <c oughs> ไ,ได้เบิ่งเนาะจะเกิดอะไรกขแจใจได้ไหมเด้อโอ้ไป ได้การเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบื้องของยุคของกินเพื่อนสาบ้านขี้เล็กพอนกำลังเห็ดอย่างกินนะเดี๋ยวไปเบื้องน้องแกนพาไปมาอน,น้โอ้โชคดีโชคดทีท่านผู้ชมทีไรน้องแก่นพามาายมึดบนไอ้กระเจีดยวเพชรสบายดีขออนุญาตนเ่นเลยเด้อเก็บบรรยากาศการพักลาบ เจ้าเื้อ,อยังขอเนี่ยาถามก่อนบุญถึงบุญถึงโอ้เขากับคนบนสร้างเลยก็เขาเกิดอยู่บสร้างเลยก็คือไะอืมอเขาย้ายไปอยู่นาไก่อเขาคนบนสร้างเกิดอยู่บสร้างเลยแหละฝั่งใส่แห่อยู่บนสร้างนี่แหละมือนี้แหละน,น,นานน้ำประกันค่อยกระหู้ของพงด์เ่น <laughs> อนกำลังขวบบนเฟสเลย นี่มัต้องได้สมัครได้คันบ้สมัครนี่บ้ได้เลยเนาะโดยข้วา,มาว,าว,วามุกเพชรนี่ต้องได้สมัครได้นี่นนนเนาะเฮ็ดเสลาบป่านี่บ่อย,อ,ยอือพักป๊บโป๊โป๊รว,วดนี่อันนี้คือวิธีการลาบปลาเนี่ยเนาะปลานี้งนี่ฮะปลาเน้นั่นาเออเฮ็ดปลานิลนี้เพิ่นเอาปลานิลมาลาบอันนี้คืออาหารการกินท่านผู้ชม อยู่เขตชนบ,บทเฮานี่เนาะเฮาซื้อแม่น <c oughs> บ่บ่แม่นปานนี้นนาไกา่ที่นี่จักแหล่ชื่นับเขา <c oughs> โอ้สงสัย <c oughs> ยันแม่นแล้วซั <c> ่น <oughs> แม่นแล้วแต่ผมเออเพิ่นกำลังเฮ็ดลาบกินเนะาะท่านผู้ชมอาหารแรงจังซี่แหละวิถีชีวิตของคนอยู่เขตชนบ,บทเฮาก็ได้ผลการกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในช่วงแรงๆเนะาะจังได๋ก็อย่าขอให้ท่านผู้ชมติดตามท่าชมในตอนต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปซสำนี้ก่อนท่านผู้ชมเไปเดี๋ยวขอขอบใจทั้ง เจ้าเฮือนเลยเด้อขอบใจละลายเด้ออายุดีมีแห้งเก็บยังได้ค่ะยัมีอายุมันขวัญยืนเด้อกินแซ่บๆนี่ครับผู้ชมนี่ดาบปลา